thaithai Mouth to Mouth
ช่วงนี้ของเราครับไทยไทย
ค่ะ
Mouth to Mouth
อืมจ้ะ
นะครับ
แหมช่วงนี้เรียกว่าเป็นกำลังเป็นประเด็นข่าวร้อนแรงกันอยู่เลยในตอนนี้
ใช่ นะฮะถึงกับปาดน้ำตากันเลยทีเดียวนะฮะเรื่องราวของหนุ่มนักร้องลูกทุ่งขวัญใจแม่ๆนะฮะสาวน้อยสาวใหญ่
นะ ค่ะ ค่ะแบงค์รณพร
นะฮะ ฮะ
ใช่ไหม
ใช่แบงค์รณพรเป็น่ข่าวดราม่าของแบงค์เอง
ไม่ใช โอ้ย
ซึ่ง
ยัง
ยังไม่หยุดอีก
ยังยังอีกนะคะ
<laughs> เป็นเรื่องราวของหนุ่มคนนี้ครับนะฮะตรีชัยณรงค์นะครับล่าสุดครับคุณผู้ชมนะฮะเกิดแฮชแท็กกันขึ้นครับกับ
อืม
save ตรีชัยณรงค์เนื่องจากมีการเข้าใจผิดการสื่อสารกันผิดพลาดนะครับนะฮะจนทางแฟนเพจของระเบียบวาทศิลป์นะฮะแล้วก็ตรีชัยณรงค์ต้องออกมาโพสต์รายละเอียดยาวเลยเรื่องนี้นะฮะจะเป็นอะไรไปติดตามกันครับ
อ้าว อืม
งานเข้าตรีชัยณรงค์หลังเวทีระเบียบหลังขึ้นเวทีระเบียบวาทศิล
โอ้ยนะคะเรื่องนี้เนี่ยเรียกว่าเราก็ได้เชิญกูรูอย่างน้องแบงค์รณพรเข้ามาเมาส์ข่าวโดยเฉพาะเลยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในแวดวงของวงการหมอลำด้วยนะคะยังไงคะคุณคะ
ป์ <laughs> ก็สืบเนื่องจากตั้งแต่วันที่ 22 กันยาเนี่ยนะฮะทาง
ค่ะ
ระเบียบวาทศิลป์เนี่ยเขาได้เปิดเขาเปิดวงเขาเรียกว่าเปิดวงเปิดฤดูกาลทำการแสดงเป็นครั้งแรกที่
อ่า ค่ะ
วัดพระธาตุโป่งดินสอที่โคกกรวดอำเภอเมืองตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อ
โคราชบ้านเองนี่แหละ
แมนอืม
นะฮะตรีชัยณรงค์เนี่ยนะฮะก็ได้ไปรับเชิญในวันนั้นในการทำการแสดงวันแรกของเขาหลังจาก
อืม
ที่ทำการแสดงเสร็จสรรพไปเรียบร้อยนะครับก็ มีการโพสต์ขอโทษกันเกิดขึ้น
อ้าวแล้วมันยังไงมันก็งงสิทำไมต้องขอโทษอะไรอะคุณ
ไม่แต่คือแต่ก่อนหน้าของวันนั้นน่ะ
อืม
แบงค์เองเนี่ยมีโอกาสได้เห็นโพสต์หนึ่งของแฟนคลับทางระเบียบวาทศิลป์เนี่ยเขาโพสต์ประมาณว่าคือก็รู้ว่ารับเชิญแต่ร้องเยอะเกินไปไหมอะไรอย่างนี้ไงมันเป็นประเด็นเหมือนว่าตรีชัยณรงค์เนี่ยไปรับเชิญงานนี้
อืม อืมอ๋อมีการโพสต์ ค่ะ
แต่ว่าแฟนคลับเนี่ยก็ไม่พอใจเกิดขึ้นเพราะว่าร้องเยอะจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ร้องเยอะที่ว่านี่กี่เพลงคุณ
เท่าที่อ่านคอมเมนต์นะเท่าที่เห็นตอนนั้น
ค่ะ อ่า
ประมาณ7เพลง
ประมาณ7 เพลงเนาะ
เพราะว่ามันมีคอมเมนต์เชิงว่าไม่น่าร้องถึง10เพลงนะมารับเชิญก็ไม่น่าร้องถึง10เพลงก็มีคนเข้าไปตอบกลับว่าไม่ถึง10เพลง
อา อืม อืม
6-7เพลงแค่นั้นเขาบอกงี้
อืมแต่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะอืม
ใช่ ครับก็ได้ออกมาขอโทษขอโพยการโพสต์ขอโทษกันนะฮะเขาก็บอกว่าผมขอโทษแฟนๆระเบียบแฟนๆหมอลำจากหัวใจนะครับสำหรับ
ค่ะ อืม อืม
การร้องเพลงของผม
อืม
ที่อาจจะดูเยอะไป
อืม
ผมขอโทษที่ทำให้แฟนๆหลายท่านรู้สึกแย่กับผมขอโทษนะฮะที่ทำให้หลายๆคนนะฮะ เสียบรรยากาศในการรับชมหมอลำและโชว์ของวงไป
อืมๆๆค่ะ
ผมเองก็รู้สึกผิดมากๆครับ แต่เรื่องนี้ผมอธิบายได้ว่าความจริงคืออะไร
อืม อืม
เพราะอะไรจึงต้องร้องถึง 7 เพลง
แสดงว่าร้อง7เพลงเห็นไหมอืม
7 เพลงนะฮะขอโทษจากหัวใจครับ สรุปตีนะฮะได้สรุปคือตรีได้ร้องเพลงบนเวทีจนทำให้การแสดงกินเวลายาวนานเกินไปบอกงี้นะฮะจนทำให้แฟนเพลงไม่พอใจนั่นเอง
อ๋อ แล้วก็ทางคณะระเบียบวาทศิลป์นะคะแล้วก็คุณตรีชัยณรงค์เนี่ยก็ออกมาโพสต์ชี้แจงไปแล้วนะคะแล้วก็ทางด้านของเพจระเบียบวาทศิลป์เนี่ยนะคะก็ได้ออกมาบอกว่าจากเหตุการณ์นะคะที่พี่น้องได้ติชมเข้ามาในเรื่องของนักแสดงรับเชิญในคืนเปิดวงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางวงเองเนี่ยเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
ส่งผลต่อความรู้สึกของผู้ชมที่อยู่ทางหน้าเวทีแล้วก็ดูไลฟ์สดทางบ้านของวงด้วยนะคะทางวงเองเนี่ยก็ขอน้อมรับเพื่อนำไปปรับปรุงหากว่าจะมีการเชิญนักร้องรับเชิญเนี่ยทางวงก็จะขอพิจารณาให้ช่วงของนักแสดงรับเชิญเนี่ยไม่กระทบเวลาการแสดงของวงขอบคุณในความรักความเมตตาต่อวงแล้วก็ศิลปินรับเชิญด้วยครับนะคะแล้วก็มีแฮชแท็กเกิดขึ้นมาว่า save ตรีชัยณรงค์คุณ
นะฮะหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับแฟนๆหมอลำแฟนๆของตรีชัยณรงค์เองเนี่ยก็ต่างได้เข้ามาให้กำลังใจพูดคุยกันนะครับเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดนะฮะแต่ก็สามารถแก้ไขกันได้นะฮะแฟนเพลงเองก็ต่างเห็นใจนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจตรีชัยณรงค์
อืม อืม อื ม ค่ะ
thaithai Mouth to Mouth